สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม PES2021 นะครับผมซึ่งวันนี้นะผมก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับผมใน PES2021 นะครับผมนั่นก็คือ มีแพ็คใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือ Iconic Moment แล้วก็ Player of the Week แล้วก็แจกเป็น Cristiano Ronaldo ฟรี 1 ตัวนะครับผม สำหรับวัน ที่เขาอัปเดตมาในวันนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดเป็น Iconic Moment นะครับผม ทั้งหมด 1,600 ทองนะครับผม Iconic Moment ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมก็คือจะเป็น วีเอล่านะครับผมแล้วก็เป็น สแคมเบลนะครับผมแล้วก็อีกตัวนะครับผมเป็น ติเบโตนะครับผมซิวานะครับผม ผมอยากได้เป็นเนี่ยครับผม วีเอล่ากับสแคมเบล2ตัวนี้อย่างเดียวนะผมที่ผมอยากได้นะณตอนนี้นะ ได้สแคมเบลด้วย แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าในงบ 1,600 ทองนะครับผมอันดับแรกเรา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เราก็ จะมาเปิดเป็น คริสเตียโนโรนัลโดฟรีกันก่อนเนาะ <laughs> เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะผมว่า เราจะ เปิดได้อะไรหรือเปล่าสามารถเปิดแบบ iconic moment ได้เลยหรือเปล่านะผมมา เรามาลุ้นกันที่ตัวแรกนะครับ iconic moment ของเรานะครับผม ตัวแรกนะครับผมถ้าตัวแรกออก iconic นี่คือแบบ ฮากระจายนะครับผม <laughs> มาไม่เป็นการไม่เสียเวลาเราไปเลยนะครับผม ตัวแรกนะผม ถ้าไม่ใช่ผมจะข้ามไปเลยนะ โอ้โหมาถึงก็ไม่ใช่แล้วผม ข้ามนะครับผมได้เป็นบอลเงินนะครับผม ตัวที่2เลยนะครับผม ไปต่อกันแบบเร็วๆเลยนะครับผมโอ้โห ได้เป็นบอลเงินอีกแล้วนะครับผม ตัวที่3เลยนะครับผม 1,600 โกลนะอุ้ย iconic moment ออก iconic moment ออก กดไปแค่3ครั้งเลยนะผม กดไปแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับผม โอ้โห เฮ้ยตัวเคมเบลเปล่า เย้ได้เจอเคมเบลนะครับผม สุดยอดนะครับผมกดไปแค่3ครั้งแล้วผมมาดูกันต่อแล้วผม <laughs> ได้แค่เจอเคมเบลก็คุ้มแล้วกดได้3ครั้งนะผม โอ้โห ไม่ใช่นะครับผม เป็น โอบามิยองนะครับผม สำหรับ รอบเมื่อกี้นะครับอีกตั้ง 1,200 ผมแต่ถ้าเราได้วีเอล่านี่คือจบเลยนะครับผม ก็คือผมไม่เปิดต่อแล้วนะ มีงบให้ทั้งหมดเท่านี้ ได้เป็นบอลเงินเป็นบอลทองนะผมเมื่อกี้ ไปต่อแบบรัวๆครับผม โอ้โห นึกว่าจะมาแบบติดๆกันนะผม ได้เป็นบอลกันเลยนะผมไปต่ออีก 1,000 ทองนะผม โอ้ ได้เป็นบอลแล้วครับเอ้ย The Boy อันนี้ก็ดีนะผมในทีมผมก็ต้องการเหมือนกันพอดีเลยพอดีเป๊ะเลยใช้ได้พอดีนะครับผม โอ้โหให้เซอร์แคมเบลตัวเดียวแล้วมั้งเอ้ยโอ้โหไม่เอาตัวซ้ำสิได้เดอะบอยซ้ำเฉยเลย ไปต่อนะครับอีก800พอถ้าเป็น เมื่อกี้ถ้าเป็นแบบออกมาแล้วเป็น นี่นะเวียร่านะ ไม่เป็นเซอร์แคมเบลเฉยเลย ไปต่อเป็นรวงครับผม ไม่ได้ครับ โอ้โหใส่ได้เซอร์แคมเบลตัวเดียวแน่เลยอย่างนี้ แต่ก็ดีนะผมถ้าได้แคมเบลมา เฮ้ย เมื่อกี้มันได้อะไรโรลิโก้เหรอ ใช่ปะ ได้โรลิโก้เหรอโอ้โหแล้วเตะดาวรุ่งเลยเนี่ย บอลทองครับเมื่อกี้ ต่อรัวๆครับผม หนักเลย อ๋อมาที่เธอ ขอร้องละ ขอร้องละเพื่อน ได้เป็นบอลทองอีกแล้วนะครับผมไปต่อแบบรัวๆผมไม่มีการหยุดพักนะผม โอ้โห บอลเงินอีกแล้ว ตัวเดิมปะเนี่ย ผมว่า 1,600 ทองเนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ เริ่มเกลือครับตอนนี้เริ่มเกลือละ ได้น้อยปกติ โห โอ้โหโอ้โห ได้มาเป็นเซอร์แคมเบลตัวเดียวนะครับผมในณตอนนี้นะครับผม มันไม่อันนี้ว่ะทุกคน เราต้อง เดี๋ยวเราเปิดเป็นนี่แล้วกันเนาะ Player of the Week นะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เสียตังค์แป๊บหนึ่งนะผมเรากลับมาเจอกันนะ โอเคเราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาทั้งหมด300ทองนะผมเราก็จะมาเปิดเป็น Player of the Week กันนะครับผมก็จะมีเป็น เลวานดอฟสกี้ลามอสนะครับผมแล้วก็ เป็น นักเตะที่ทำผลงานได้ดีในอาทิตย์นี้นะครับผมอยากได้ก็จะเป็นเนี่ยเลวานกับลามอสนี่แหละครับได้สุดก็น่าจะเป็นเลวานนะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมว่า3ครั้งเราจะได้เป็น เลวานหรือเปล่าถ้าเลวานออกเราก็หยุด แต่เพียงเท่านั้นนะผมได้เป็นใครเอ่ย เซกิโอรามอสนะครับผมโอ้ถือว่าไม่แย่นะผมได้เป็นเซกิโอรามอสนะครับผม ถ้าเป็นได้เลวานนะมันจะดีมากๆเลยนะครับ ดาวิดซินวานะผม อีกทีหนึ่งนะผม ได้เป็น ลามอนอีกตัว <laughs> โอ้โหไม่เอาซ้ำสิโอ้โห อ่ะสำหรับวันนี้เราก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ เปิดได้นะครับผม Iconic Moment กี่ทีได้ใครบ้างนะผมสามารถคอมเมนต์ บอกไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับผมเอามาอวดกันหน่อยนะครับว่าใครได้ตัวอะไรไปบ้างนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่นะครับในวันจันทร์นะครับผมจะกลับมาทำคลิปให้ดูนะครับผมว่าจะได้เปิดได้ตัวอะไรอีกนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บาย